สวัสดีค่ะพี่น้อง เพิ่งเลิกงาน เลิกงานแล้วก็ ขี่รถเข้าป่า ไปหาไปเจอ อะไรมาโชว์ฝากชมคลิปนะคะ มีอะไรมาแล้วก็ เอ่อ ข้าวบกินจ้า บวชมันนะคะไอ้ไอ้ที่บ้านเรียกมันแก้ว มันเทมันมันไอ้นั่นอะ มันเทศอะ มันแก้วอะหัวใหญ่ๆอันนี้ไม่รู้ว่ามาจากอิสราเอลไหมคะ เนื้อมันจะไม่แน่นเหมือนเมืองไทยเด้อ ใส่กะทิค่ะ แล้วก็เหลืองเหลือง เหลืองเหลืองนี้เม็ดข้าวโพดกระป๋อง <laughs> ข้าวไม่กินจ้า มามามา ข้าวไม่กินหิวข้าวเด้ แต่มากินอันนี้กับกาแฟของโปรดของชอบไง อืม วันนี้วันพฤหัสแล้วนะคะ พรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกเดือนยูนี้ เดือนจูนนะคะ ที่เดนมาร์กก็เดือนอ่า เดือน ยูนี้ เด็กปิดโรงเรียนจ้า ใครมีลูกมีลูกมีหลาน เด็กปิดโรงเรียน Folkeskole นะคะ ปิดโรงเรียน Skoleferie หลายเดือนอยู่ แต่ว่า อนุบาล ไม่ได้ปิดค่ะ อนุบาลไปปกติ ป้าศรีอยู่ ทำความสะอาดอนุบาล ก็ยังไปทำปกติ ส่วนคนที่ทำโรงเรียน เขาก็ไปทำปกติ แต่ว่าต้องไปเรื่อยๆค่ะ ต้องไปหลายๆที่ แล้วแต่เขาจะส่งไปแบบนั้นอืมอร่อยมากเลย มาพี่น้องมา อันนี้คืออ้วนนะ เข้าใจ เพราะว่ามันเป็นแป้ง เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ แต่ว่า สีเหลืองของ สีส้มสีเหลืองของนี้มันก็บำรุงสายตาค่ะ แล้วของโปรด ถ้าทำใส่กะทิอะไรก็ทุกอย่างทำใส่กะทิชอบมาก แล้วก็กินกาแฟ อืม กาแฟถ้วยแบบนี้หลายๆถ้วยเลยวันวันหนึ่งค่ะ นั่งตอบคอมเมนต์ ไปเรื่อย เดนมาร์กอากาศร้อนนะคะ ร้อนมาก ยี่สิบแปด องศาได้ที่แคสตอป ในเมืองแคสตอป ยี่สิบแปด องศา ยังอร่อย มีแซลมอนดิบว่าจะกินแซลมอน แต่เมนูขนมหวานเสร็จเรียบร้อยก็เลยต้องกิน <laughs> ก็เลยต้องกินก่อนเนาะ เมนูอื่นค่อยว่ากัน อากาศร้อนมากทำงาน แล้วออกไปดู ทำงานแต่ออกไปดูอ่าดอกไม้เด็กๆที่เขาปลูกไว้บ้านนี้เขาจะมีการ ปลูกผัก ปลูกสตรอเบอรี่ ปลูกดอกไม้ ปลูกพริก ปลูกอะไรนะ เขาจะพาเด็กๆ ครูเขา เพนตะกุ เขาเรียกเดนมาร์กอ่ะ เขาจะพาปลูกผัก มันก็น่ารักดี ปลูกผักแล้วก็ พารดน้ำพาอะไรแบบนี้ค่ะ ไปนั่งมองดอกไม้เขา มันกำลังงาม มันกำลังขึ้นไงคะ ดูแดด แดดร้อนมาก แดดที่เดนมาร์กนี้จะดำนะคะ ต้องทากันแดด ห้าสิบ เลย จริงๆแล้ว เหมือนตามร้านขายยาบอกว่าไม่ต้องถึง ห้าสิบ ก็ได้ สามสิบ สามสิบ ไม่อยู่หรอกค่ะ หน้านี้ดำเลยแหละ ถ้าไม่ห้าสิบบวกบวกอ่ะ ไม่อยู่หรอก ส่วนตัวนะ เพราะว่าแดดมันอยู่ใกล้ ดวงอาทิตย์น่ะมันอยู่ใกล้โลกมากเลย มามาพี่น้องนอนกันแล้วยังคะหกโมงทุ่มหนึ่งแล้วนะเมืองไทยนะ คิดถึงเมืองไทยคิดถึงมาก แต่ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีใครนะครอบครัวส่วนตัวก็ ไม่มี แต่ก็คิดถึง <laughs> ลูกก็อยู่เดนมาร์กแล้ว แต่อยู่คนละบ้าน อร่อยค่ะ พี่น้องจ๋า ใครชอบกินขนมหวานคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ <laughs> อ้วนใช่ไหม <laughs> ไม่หรอกค่ะ ทุกอย่าง เขาเรียกอะไรนะ ชีวิตเดียวชีวิตหนึ่งนะมันก็มีกลางวันมีกลางคืนมีอ้วนมีผอมมีสวยมีไม่สวยแต่ทุกคนน่ะ ก็คือจะต้องเป็นจะต้องได้อยู่แล้วเนาะมันไม่ใช่ว่าอุ้ยอ้วนอะไรแบบอย่างเงี้ย อะไรอะไรก็ไม่กินจนจนเป็นโรคประสาท จนเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เป็นโรคจิต บางคนยังได้ไปหาหมอโรคจิตนะที่ลดความอ้วนอ่ะ ความน่ารัก ไม่ได้อยู่ที่อ้วนหรือผอมนะคะ ความน่ารักอยู่ที่เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ความน่ารักมันจะมีเป็นความสุภาพอ่อนโยนเนาะ จิตใจที่บริสุทธิ์เท่านั้นเนี่ย ทุกอย่างมันก็น่ารัก อร่อยมาก พี่น้องมามามา เอาไปใส่น้ำแข็งกินก็ได้นะคะ แล้วอะไร เพิ่มข้าวโพดกระป๋อง ข้าวโพดกระป๋องนี้ บางทีป้าศรีก็เอาไปกินที่ทำงานนะไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้แต่ข้าวโพดมันจะหวานมาก ราคาถูกแล้วก็หวาน สะอาดนะเขาทำดีมากเลยบริษัทเนี้ย อืม คิดดูเกลี้ยงเลย อืม เกลี้ยง เกลี้ยง เกลี้ยงจาน เกลี้ยงจานเลย กินอร่อย อืม กาแฟค่ะ โอเคนะคะ ฝาก ติดตามชมชีวิตของป้าศรี แล้วก็ติดตามชมอะไรที่ทำได้ง่ายๆสบายๆของป้าศรีด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย